คิดว่าปลาอยู่ข้างๆนี่แหละ นั่น โอ้โหไม่อยู่ โอ้โหใหญ่ใหญ่เวอร์เลยชิบหายแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ gripper อะไรก็ไม่ได้เอามา ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aquatic Hunter นะนี่วันนี้มาหมายนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนะหมายขยะไม่มีแล้ว ก็มาลองเหยื่อ A Contact นะ ตัวใหญ่ ว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจในการกดไลค์ครับ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะได้มีคนดูเยอะๆครับ ไปเลยลุยกัน น้ำค่อนข้างแรงนะ น้ำแรงมากเลย ไม่รู้จะมีปลาอยู่ตรงไหนเลย ไม่รู้ว่าปลามันจะดักเหยื่อตรงไหนนะ ถ้าไม่มีขยะฝางหน้านี่มันก็ต้องอยู่ ริมๆนะ แต่ว่าขยะมันฝางครับ ริมๆมันก็เลยเข้าไม่ได้ ตีไม่ได้นะ ไม่น่าจะมีตัวว่ะ ทีก็หน้าบานใหญ่เนี่ย อ้าวแล้วกูปิดกล้องเฉยเลยอ๋อเปิดเว้ย โดนข้างหน้าครับลากเหยื่อเล่นปุ๊บโดนเลยนึกว่าไม่มีตัว โหแล้วดูมันทิ้งน้ำครับมันทิ้งตัวลงน้ำ ไม่เห็นจังหวะไอ้นั่นได้ ไม่เห็นจังหวะกัดนะ ไม้เดียวเลยเปลี่ยนเหยื่อย้อนลงไปโดนเลยครับ โอ้มันชอบเหยื่อสีเงินวันนี้ เหยื่อสีเงินเงินจะดีกว่า นี่ฮะเอคอนแทคนะ ตัวไม่ใหญ่ฮะเดี๋ยวปล่อยไปเลย นี่ครับเอคอน เกี่ยวนิ้วกูอีก ดูเลย แบบเรา โอ้ เราจุ่มเหยื่อเงี้ยแล้วก็ลากปึ๊บโดนเลยงงๆเลย เราปล่อยในที่ตื้นแล้วกันเดี๋ยวมันก็ออกไปแต่ปล่อยข้างนอกปุ๊บ มันจะออกไปเลย ปลามันจะแตก มันออกมาได้อยู่แล้วปลา เนี่ยพอเราลากเนี่ยเราจุ่มปุ๊บลากปุ๊บโดนเลย แล้วไม่ได้เปิดกล้องด้วยคือท้อละเปลี่ยนเหยื่อปิดกล้องแล้วเปลี่ยนเหยื่อ โดนเฉย ไม่รู้ว่าปลามันหลบตรงไหนได้เลย คิดว่าปลาอยู่ข้างๆนี่แหละ น่ะโอ้โหไม่อยู่ นั่น โอ้โหไม่อยู่ เย็ดแค่โดนแล้วด้วย ไอ้เหี้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วจริงๆวิ่งครับวิ่ง วิ่งเลยครับ กล้องบันทึกไหมบันทึกด้วยนะ แรงด้วยครับไม่รู้น้ำหรือปลาที่มันแรงเนี่ย โอ้ยอย่าออกข้างนอกขยะเยอะ ขยะเยอะขยะเยอะ ขยะเยอะขยะเยอะ มันเลาะข้างๆจริงนะ อยู่ข้างๆเลยครับเลาะ โอ้โหใหญ่ใหญ่เวอร์เลยชิบหายแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กิปปง gripper อะไรก็ไม่ได้เอามา โอ้โห size โล up โอ้โหนี่ครับโล up จริงๆ โอ้โห ติดกี่ตัวนะ โหติดตัวเดียวมินมิน ติดตัวเดียวมินมินครับ gripper ก็ไม่ได้เอามา ติดตัวเดียวยังมินเลยยกไม่ได้สะบัดหลุดเลยเนี่ย แต่ดีน้ำมันขึ้นแล้วนะ ก็ พอจะ หยิบจับได้ เดี๋ยวเล่นให้เหนื่อยก่อน เพราะว่า จังหวะถ้าเราพลาดก็คือหลุดเลย มันมีโอกาสที่เราจะพลาดได้ ขยะไปพันอีก มันมีโอกาสที่เราจะพลาดได้นะเนี่ย เลาะข้างๆมาโดนเลยครับ เดี๋ยวให้มันไหลตามน้ำมาทางเรานะ เราก็จะ จับแล้วครับอยู่ แต่จับผิดฝั่งเลย โลอัพ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ตัวนะตีแล้วตีอีก ตีไปทุกที่ ตีหน้าบานก็ไป หน้าบานใหญ่ก็ไปมาครับโหดูได้ก็ ง่ายๆตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ย้อนแสงว่ะแล้ว สายมันก็ พันคันนะจะให้ดูจะถือให้ดูแต่ว่า กลัวคันมันจะนั่น เช็คกล้องเลยครับ นี่ดูตัว มันใหญ่นะดูดิ เดี๋ยวเทียบกับคันเลย เดี๋ยวเทียบกับคันให้ดู โอ้โห นี่ครับ ดู นี่ จากห่างนะห่างแตะขอบอันนี้พอดีครับ หัวนี่ไปถึงนี่เลย30 เซนบวก 30 เซนแน่ๆโลอัพ แน่นอนครับตัวนี้โลอัพแน่ ติดเบ็ดตัวเดียวเนี่ยติด ตัวเดียวครับเนี่ยติดแค่ตัวเนี้ย ตัวเดียว โคตรโชคดีเลยกัด2 ทีทีแรกไม่โดน ลากอีกทีซ้ำโดนครับสุดยอด สุดยอดจริงวันนี้ ก็มาสรุปผลงานคลิปนี้กันนะครับนี่โดนมา ไซโลอัพมาตัวครับ นี่ตัวโคตรใหญ่เลย ก็ตัวเล็กตัวหนึ่งนะโอ้โหตามหา อีตรงที่ตัวนี้กัดนะก็ไปแฝงมาก่อนรอบหนึ่งแล้วไม่มีครับก็ไปตกหน้าบ้านใหญ่มาโอ้โห ไม่กินเลยแล้วพอเราเปลี่ยนเหยื่อเป็นเอคอนแทคปุ๊บจุ่มปั๊บ ยังไม่ทันกอเลยกินเลยครับแต่เสียดายแม่งไม่ได้เปิดกล้อง แล้วก็เลย ตีสักพักไม่มีตัวกัดนะติดขยะด้วยเหยื่อมันเหมือนเหยื่อมันดำลงไปลึกกว่าตัวก่อนหน้านะก็เลยติดขยะเยอะก็เลยกลับมาข้างบนจะกลับบ้านและแวะลองแกว่ง มันไล่กวดตึ๊บทีนึงก่อนเห็นชัดเลยก็ไม่โดนครับทีแรกพอแฝงทีพอเอาเหยื่อไปลากทีที่สองคือซัดตุ๊บเลยเต็มข้อ แต่ติดหมิ่นจิ๊บเป่งนะติดตัวเดียวดีนะมันสูงนะเลยเอาขึ้นมาได้ครับนี่ เทียบกับแขนดู ถึงข้อศอกอะ จากมือถึงข้อศอกเลยนะ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการผลักดันคลิปด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ กดคันต่ำนะเนื่องจากว่าน้ำมันแรงถ้าเราปล่อย ถ้าเรายกคันสูงมันก็จะเหินครับ เหยื่อมันจะเหิน